อีหยัง <laughs> เจ้าเคยซบแล้วนะ
แมงวันตอมตากล้อง
<laughs> ตอนนี้นั่งอยู่ลุ่มตึกในแมงวันตอมตากล้องแล้ว <laughs> ไปเอาแปลกเป้ เห็นทุกอย่าง ได้มากรุงเทพแล้วเห็นทุกอย่าง เห็นคนทุกสีผิว ตื่นตาตื่นใจ การเดินทางมากรุงเทพเทื่อนี้นี่บ่หลงทางแน่นอน เดินหลงอยู่อย่างเนี้ย ลงมาเมื่อกี้นี่ชั้นอาหารนะเนี่ย <laughs> เขาจัดแสดงชั้นไหนนะ หลงทางบ่
บ่ กำลังสิเบิ่งว่าทางพุ่นมันมีห้องน้ำบ่
สูงชัน อย่าเหลียวหลังเอ้ย เจ้าชวนข้อยเหลียวเฮ็ดหยัง ข้อยแฮ่งขี้ย้านความสูงอยู่ เป็นตากล้องนี่เหนื่อยไหม เดี๋ยวให้เงินเดือนคูณสองเลยเดือนนี้ เออ สวย โอ้ เข้ามาข้างในงานยิ่งใหญ่ เมาแดด ดูดิ ดูข้างนอก แดดข้างนอกมันแรงนะ โอ้ย อันนี้คือฟุตบาทเมืองไทย โล่งโล่ง สะอาดสะอ้าน ได้ยินเสียงเพิ่นประกาศว่าเบลล่ามา อุ๊ย <laughs> ตอนนี้น้องทำธุระเสร็จเรียบร้อยเนาะ เวลาตอนนี้กะ 11 โมง ซึ่งตอนนี้น้องนั่งอยู่ใกล้กับรถไฟใต้ดินเพชรบุรี แถวอโศก เฮาสิย่างลงไปขึ้นรถไฟใต้ดิน เฮาสิไปงาน เดี๋ยวน้องเบิ่งก่อน งานนี้ก็คืองานเดียวกินเที่ยวทั่วไทย ศูนย์ประชุมชาติ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ <laughs> เพิ่นงานนี้นี่เพิ่นเริ่มตั้งแต่วันที่ 28 มีนา จนถึงวันที่ 1 เมษา มื้อนี้เฮาก็ยังอยู่ในขอบเขตงานอยู่ ก็แสดงว่ามื้อนี้ 30 ก็ยังจัดงานอยู่ เฮาสิไปงานนั้นแหละ เดี๋ยวเฮาลงไปรถไฟใต้ดิน ไปขึ้นรถไฟใต้ดินปะ พะกา การเดินทางมากรุงเทพเทื่อนี้นี่บ่หลงทางแน่นอน แต่ว่าอาจสิช้าจักหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่า <laughs> สิได้ย่างหลาย <laughs> อีหยัง <laughs> เจ้าเคยซบแล้วนะ <laughs>
แมงวันตอมตากล้อง
ตอนนี้นั่งอยู่ลุ่มตึกในแมงวันตอมตากล้องแล้ว <laughs> ไปเอาแปลกเป้ มื้อนี้มื้อที่เราเดินทางเป็นวันเสาร์ คนเดินทางใช้รถไฟใต้ดิน แถวนี้หลายเนาะ คนหลาย <laughs> กว่าน้องสิขึ้นรถไฟได้ก็ตั้งว่าต้องท่าฮอดรอบที่ 3 และเส้นที่เรามานี่เป็นเส้นสุขุมวิทที่จะมาศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
คนจะเยอะ เป็นฝั่ง
คนหลายหลาย เขาก็คือสิวางแผนคือเราเนาะมาเที่ยววันเสาร์เนาะเป็นวันหยุด คนย่างไปศูนย์ประชุมแห่งชาติ ไปเส้นทางศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นี่หลายขนาดเลยแบบเป็นแนวนี้เลย เราขึ้นรถไฟก็เป็นแนวนี้คือกัน คนมาหลายอีหลี เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ เสาร์อาทิตย์เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้หยุดพักเนาะ เปลี่ยนกันมาใช่ไหม
เขาไม่ได้จัดตลอดในงาน
อืม
เพราะว่ามันเป็นจัดไม่กี่วันกัน
เทศกาลเที่ยว
เราเข้าซ้าย
เมืองไทย มาพี่ไปทางคุณ เปิดยังไงคะ
เปิดซิปก็ได้
เปิดซิปอันนี้เนาะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> หนูเดินไปเดินไปแล้วหนูแบบ ดูเขาดูเจ้าหน้าที่ให้ความร่วมมือไง แล้วผมไปฟิตกับคนข้างหลังหรือเปล่าก็ไม่รู้เขาแบบอุ้ยแบบนี้แล้วฮึฮึเขาก็ไม่ได้พูดอะไรก็ขอโทษก็ผมไปถูไม่ไปถูกไม่รู้เลยป๊าด
ตั้งหลักก่อน
จริง
ใหญ่เนาะ
ป๊าดเหมือนคนอินเดียในละครเลย สถานที่นี้มันเหมือน คือสถานที่ในละครเลย กว้างใหญ่
แล้วจะตีกัน
สวัสดีเป็นทางการจ้า ตอนนี้น้องก็เดินทางมาฮอด หอประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เฮาอยู่หน้างานแล้วเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปชมภายในงานอยู่ด้านหลังน้อง คนหลาย <laughs> คนหลายให้หลายว่า ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ มีเห็นทั้งจีน ญี่ปุ่น แล้วก็คนต่างชาติ คนฝรั่งแถบยุโรป เนี่ย เห็นทุกอย่าง <laughs> ได้มากรุงเทพแล้วเห็นทุกอย่าง เห็นคนทุกสีผิว ตื่นตาตื่นใจ สูงเนาะลิฟต์เนาะ อาคารใหญ่ขนาดเลย คือภาพคือในละครเลยแบบ อื้อหือกว้างใหญ่ไพศาลโออา
เดี๋ยวเราไปดูโปสเตอร์นั้นเขางานอะไรกัน
ไปพยายามไปเบิ่งโปสเตอร์
พยายามดูประมาณนี้อยู่ประมาณนี้
ข้างล่างนั่นจะไม่มีอะไรนะพี่ ไม่เห็นคนเดินลงเลย เดินหลงอยู่อย่างเนี้ย ลงมาเมื่อกี้นี่ชั้นอาหารนะเนี่ย <laughs> เขาจัดแสดงชั้นไหนนะ
น่าจะเป็นชั้น3
อันนี้ชั้นอีหยังล่ะ โทรศัพท์มา
เห็นไหม G น่ะนั่นชั้น G มันขึ้นไปอีกอ่ะ
ขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นนะคะ คนขึ้นก็เยอะ คนลงก็เยอะ น่าจะชั้นบนนี่แหละ แม่นแล้ววันนี้บ่ลงแล้ว สูงชัน อย่าเหลียวหลังเอ้ย เจ้าส่วนข่อยเหลียวเฮ็ดหยัง ข่อยแฮ่งขี้ย้านความสูงอยู่ ที่เดินเขาก็ปูพรมนะ มันนิ่ม นิ่มแบบย่างแล้วมันนิ่มดี
เดี๋ยวพี่เดินก่อนนะเพราะว่าพี่แก่
เป็นตากล้องนี่เหนื่อยไหม
อืม
เดี๋ยวให้เงินเดือนคูณ2เลยเดือนนี้ โอ้ มาซันดีแล้วเห็นถนนหนทางเนาะ
อ่า
น่าจะเป็น
เมื่อกี้เราอยู่ใต้ดิน
เออ <laughs> มาซันนี้แล้วเห็นโลกกว้าง <laughs> ป๊าด ทำไมเขาเคลือบสีชมพูเอาแท้ว่าคุณนะ มันมีอะไรเขาแจกใบปลิวอะไรก็ไม่รู้ นี่น่าจะเข้าประตูนี้แหละ
ครับ
งานหนังสือต้องลงชั้นล่างค่ะ ลงบันไดเลื่อนลงไปชั้นล่างค่ะ
ลงอีกครับ
ใช่ค่ะ มาจากกรุงเทพหรือต่างจังหวัดคะ
อุดรครับ
อุดรนะคะสักครู่ค่ะ ทั้งคู่เลยนะคะ เชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ
งานหนังสืออยู่ข้างล่างเขาว่า โอ้ มีนวดแผนไทยนำเนี่ย เขาเจอจางไปรอโทษไหนก่อน
อ๋อเราเดิน
เดินกลางนี้แหละก่อน เออ สวย โอ้ เข้ามาข้างในงานยิ่งใหญ่ หมู่บ้านภาคเหนือ
เดี๋ยวซูมดูก่อน
ตอนนี้เราเข้ามาในงานแล้ว แต่ว่าเราอาจจะเก็บภาพบรรยากาศช่วงเวลาสั้นๆ ให้เบิ่งเป็นภาพเป็นภาพเนาะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นเปิดเพลง เราอาจจะบ่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอยาว เพราะว่าเพลงมันอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้
อะไรมัน รูป
สี ไม่รู้
เดี๋ยวเราเก็บก่อนเราค่อยมาถ่ายรูปภาพนิ่ง
บ้านธูป บ้านธูปจริงๆด้วย ธูปหอมสมุนไพร
เขาไป
เขาเรียงแถวอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
บ้านธูปหอมสมุน
ไป เดิน
เอายัง สินค้าถูกใจคุณแม่ เครื่องประดับ เงินป้าดกระเป๋าเงินเนาะ ผลไม้
จะมีสงกรานต์แถลงงานสงกรานต์
อ๋อ ขายผลไม้ยังไงให้น่าซื้อร้านนี้เลยจ้า
ผมว่าถ่ายเองได้ไหม
ตอนนี้เขาอยู่ที่หมู่บ้านปากเหนือเด้อเจ้า ตอนนี้เราอยู่ในโซนอาหาร โซนอาหารนี่คนมาเยอะมาก คนมาซื้ออาหารเยอะมาก ต้องต่อคิวเลยนะ
เดี๋ยวยื่นถ่ายกับเรือเดี๋ยวพี่ถ่าย
เรือ ถ่ายรูปกับเรือดีกว่าเรือสีแดง
สวยงามมากเลยนะคะ
ใช่ ก็คือ
เวทีนะคะ
เอา
มาโซนเวที
ครับไปนั่งสังเกตพฤติกรรมไก่กันเลยครับผมก็จะมีท่าที่น้องเขาทำก็คือมีการเดินอย่างเชิง
หลอยเอนเตอร์เทนเมนต์ หมู่บ้าน ภาคใต้
อย่าง
หิวข้าวทุกคน แต่ว่าดูแล้วน่าจะไม่มีที่นั่งกินข้าว ที่พูดนี่ ไม่ใช่ที่นั่งน้อยนะ ที่นั่งเยอะ เยอะมากที่นั่ง แต่ว่าคนมาเยอะกลัว
สามารถดาวน์โหลดกันได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน QR code
โอ้ สวยจังเลย เต้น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  แหลม
บ้านถ้ำเต่า บ้านถ้ำเต่าจังหวัด เต่าจังหวัดสกลนครซึ่งอยากจะบอกว่าก็คือการแสดงจากศิลปินในนี้วันนี้เรามี วงซันเดอร์นะคะซึ่งเป็นศิลปินที่ค่อนข้างมีความเชี่ยวชาญหรือว่าแบบเขาสามารถที่จะชวนพวกเรามา enjoy กับ แสดงในวันนี้ได้เลยวงซันเดอร์ในเวลาบ่าย 2 โมงตรงนะครับ สามารถมาชมได้
รับความชื้น
อ๋อ
เป็นตัวนวัตกรรมเหมือนกัน คือสตูดิโอเราจะทำเรื่องของศิลปะแล้วก็นวัตกรรมไปพร้อมกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของ sand art ก็คือการนำกลับมาใช้ใหม่
ส่วนมากดินปั้นนี่เขาเอาไปดูดซับกลิ่น เขาเอาไปไว้ตรงไหนอะ เอาไปใช้งานยังไง
อยู่ที่ว่าเราตั้งใจจะไปดูดซับความชื้นที่ไหน เพราะคุณสมบัติของมันคือการดูดซับความชื้น อย่างเช่น ห้องน้ำ ห้องครัว หรือในตู้รองเท้า หรือใส่ไปในรองเท้าเพื่อดูดซับความชื้น ความชื้นคือต้นเหตุของการเกิดกลิ่น เจตนาของดินปั้นคือ เป็นดินปั้นที่ปั้นได้ ปั้นแล้วสนุก ปั้นแล้วไม่ต้องเอาไปเผานะ แต่ไปใช้ดูดซับกลิ่นเหมือนถ่านได้ด้วย นี่คือคุณสมบัติพิเศษที่ทำ
ดีมากเลย อ๋อ นี่เป็นโซนของพี่เหรอคะ ไม่ใช่ฝั่งนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ อันนี้จะเป็นของพี่เขา ก็จะทำเรื่องตุ๊กตาจากกระติบ จากงานสาน
อ๋อ งานฝีมือ
ใช่
สวย ขนมอร่อย อร่อย ค่ะ
สัมภาระอะไรเยอะแยะ
ตอนนี้เฮากินอิ่มแล้ว แล้วพอดีได้ยินเสียงเพิ่นประกาศว่าเบลล่ามา อุ้ย จะได้เห็นเบลล่าโตแท้ ได้ยินเสียงบ่
ก็จะมีทั้ง Grab Car Saver แล้วก็ Grab Bike Saver อันนี้เขาการันตีเลยว่า
ถ่ายก็พอแล้ว ถ่ายเบิ่งไกลๆ ก็พอแล้ว
แพลตฟอร์มตอบโจทย์ทุกการเดินทางเลยนะครับ ถ้าอยู่ก็ไป GrabFood นะครับ ถ้าส่งของก็ไป Grab Delivery นะครับ มีหลากหลายมาก ส่งได้ ควรส่งได้แพลตฟอร์มนะครับส่งได้ทั้ง
ตรงนี้ เห็นไหมทุกคน
สิ่งที่เราอยากจะส่งให้คนที่เรารักนะครับ พูดถึง
<laughs> มากรุงเทพไม่เสียเที่ยว เราเจอดาราด้วย
การท่องเที่ยว
ทีเนี้ยก็คือ Grab ก็คือจะพาเราไปส่งถึงที่เลย แล้วที่สำคัญที่บอกว่าปลอดภัยเนี่ย เพราะว่าเขามีเยอะๆ เลยค่ะ เพราะว่าประเทศไทยมีเสน่ห์มากๆ นะคะ ทั้งเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว เรื่องของอาหารการกินต่างๆ ที่
งานโฆษณาในประเทศครับ คุณมงคล วัตโรครับ ขึ้นมาร่วมบันทึกภาพ
ทุกคน ทุกคนดูกล้องตอนนี้ ป๊าด เขาเจ้าเอาจับกล้องมาถ่ายบักหลาย ทางหน้าเวทีพุ้นนะ หน้าเวทีด้านลุ่ม นอกเวทีก็กล้องเต็มเลย ตอนนี้เฮาย่างเลาะทั่วงานแล้ว แล้วกะย่างมาทางออก เฮากะสิออกจากงานแล้วเนาะ บัดนี้ ออกมาข้างนอก กลับสู่บรรยากาศปกติ <laughs> หลงทางบ่
กำลังเบิ่งว่าทางพุ่นมันมีห้องน้ำบ่ หลาย
ทางหน้าน้องนี่หลาย คนย่างกลับก็มี โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปขึ้นรถไฟใต้ดินก่อนนะคะ โอ้ คนมาโคตรเยอะเลย อันนี้คือคนมางานสถานีศูนย์การประชุมแห่งชาติ สิริกิติ์ คนเยอะไหมทุกคนว่า ยังไม่หมด ยังไม่หมด อันนี้คือหลั่งไหลมาตลอดเลย ไม่ขาดสายเลยนะ ทั้งที่คนสวนทางกลับแบบทางแล้วเนี่ย นิดน้อยนิดเดียว <laughs> อันนี้คือคนออกงาน อีกฝั่งคือคนที่กำลังมา ซึ่งเรากำลังกลับ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2 โมง บ่าย 2 โมง คนกำลังมาเยอะมาก
ผู้โดยสารซื้อเหรียญโดยสารด้านนี้ได้
ใช่ไหม เราต้องซื้อหรือเปล่า
เยอะนะครับ
เออ เดี๋ยวเราซื้อเหรียญก่อน เต็ม เต็มมาก เต็มรถไฟเลย เต็ม เราก็น่าจะไม่ได้เข้า ยังไม่ได้ขึ้นไป
ไปดูป้ายกันครับ
ตรงนี้ อ้าว แถวขาด เต็มแล้ว อ๋อ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ รอบนี้เราน่าจะได้ขึ้นแล้วแหละ เดี๋ยวรออีกขบวนมา ตอนนี้เรามาลงที่ไฟฉาย กำลังย่างลงสถานี
อยู่ถนนจรัญสนิทวงศ์
เราอยู่ที่ถนนจรัญจตุพล
สนิทวงศ์
สนิทวงศ์
เออ
เราอยู่ที่ถนนจรัญสนิทวงศ์ เออ เฮาสิย่างไปไสต่อ ย่างไปขึ้นรถไฟ
ไม่ ที่พักเรามันไปทางนี้ เดี๋ยวดูรถโดยสาร ถ้ามันมีรถโดยสารไปทางนี้ เราก็ขึ้นไปแป๊บเดียวเราก็เดินเข้าที่พักเลย
เดี๋ยวเราย่างไปขึ้นรถโดยสาร มาพอดี ที่พักของเรา เฮาสิย่างไปทางศิริราช แล้วทำไมเราไม่ลงสถานีศิริราชเลย
มันไม่มี
เหรอ
รถไฟมันตรงไป
ไม่รู้อะไรบ้างเลย จรัญสนิทวงศ์ สนิทวงศ์
จรัญสนิทวงศ์ มันเป็นซอย เป็นซอย
โอ้ย กรุงเทพนี่มีแต่ตึกสูงๆ ทางรถไฟยังสูงเลย
ตรงนี้แต่ก่อนมันเป็นสามแยกนะ มันไม่มีทางนั้น ทางนั้นตัดใหม่ เขาเรียกว่าสามแยกไฟฉายที่นี่
อันนี้เป็นคนเก่าคนแก่
โอ้
ที่ห่างจากกรุงเทพมา 20 ปีแล้ว พอมาถึงสถานที่คุ้นเคยนะ ก็จะโฆษณาว่าอันนี้เป็นอย่างนี้ พี่ก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็มาซื้ออาหารที่ตลาดอย่างนี้ อย่างนี้ ใช่ไหมจ๊ะ <laughs> โอ้ เดี๋ยวเราหาที่ขึ้นรถเมล์ไปต่อดีกว่า โอ้ย แดดร้อนวันนี้ วันนี้วันเสาร์ หัวก็ฟูฟู ดูผม ผมขอกะละแง่ง คราวนี้นี่ น้องสิบ่ไปเฮ็ดทรงผมนะ แบบไปยืดให้มันซื่อๆ สวยๆ งามๆ อะ เพราะว่าแฮ่งยืดผมมันก็แฮ่งหล่น <laughs> ตอนนี้หัวหน้าเพิ่นตัดสินใจให้น้องย่างเอาว่าซั่น เพิ่นว่าย่างเอาซะเถาะ ไปไป <laughs> หลังจากกวักแท็กซี่ กวักแท็กซี่คันเดียวเพิ่นบ่จอด อันนี้คือฟุตบาทเมืองไทย โล่งโล่ง สะอาดสะอ้าน <laughs> ขนาดอ้อมเข้าเฮือน โอ้ สวยค่ะ เสียอย่างเดียววันนี้อากาศร้อนไปนิดนึง โอ้โห ตอนนี้เฮาย่างมาถึงที่พักแล้ว เป็นเวลา 3 โมงครึ่งตอนนี้ เดี๋ยวเฮาสิเข้าที่พัก พักผ่อนก่อนเนาะ เมาแดด ดูดิ ดูข้างนอก แดดข้างนอกมันแรงนะ โอ้ย สาวลาวเจอแดดกรุงเทพ ไปไม่เป็นเลย <laughs> หัวหน้ากำลังล็อกอินห้องนะคะ ก็คือ จองห้องไว้ ติด อันนี้เป็นที่พักของน้องในคืนที่ 2 อยู่กรุงเทพนะคะ อันแถวที่พักแถวนี้เรียกว่าแถวพรานนก ศิริราชนะคะ เดี๋ยวน้องขอปิดคลิปก่อนนะคะ เข้าที่พักพักผ่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวตอนเย็นเฮาค่อยวางแผนต่อว่าจะไปที่ไหน